ผมดูแลไข่เจียวอย่างเดียว
ไว้เดี๋ยวตรงนั้นเราก็มันต้องเลยอยู่แล้ว
ไข่เจียวทำไม่ทำบ่อยแค่เพียงน้ำมันลงไปร้อนๆ
บอกพี่
ไม่มีน้ำมันเยอะเอามีน้ำมันแล้วไม่มีเตาด้วย
นิ้วไข่หกครับ
ตอนแรกต่อไข่มาตีไข่แล้วก็พอเทใส่หม้อสนามอะลืมไปลืมถ่วงไอ้หม้อสนามยกขึ้นมาปุ๊บมันมันมันโน้มหน้าเลยไงมันก็เลยเทปุ๊บหมดเลย
ผมรู้เคล็ดลับเยอะมากเพราะตอนนี้ผมทำงานด้วยจิต
ไม่ได้มีหน้าที่ตั้งแต่แรกก็เอ๊ะเอาไงดีงั้นเราเป็นโฆษกของทีมให้เราเป็น พี อาร์ ของทีม
นอกจากพี่ลีจะใช้จิตทำนะครับผมแล้วก็
เราไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นปะเราไม่ได้กินกันนะเราแน่ใจ
ยังทำไข่ผมหกด้วย
มันเป็นการ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับก็ก็เจียวใหม่ครับ
ตอนแรกจะหั่นแต่ไปมาๆก็ให้เอิร์ธหั่น
มีดคัตเตอร์มันมีความอ่อนแล้วมันสามารถหักได้อะไรเงี้ยก็กลัวน้องกันแบบไปโดนมือก็เลยไปช่วยเขา
การจัดการเนื้อสัตว์ของหมูสีม่วงเนี่ยเป็นไปอย่างคล่องแคล่วเลยครับดูครับแม่
ในการหั่นนะครับถ้าเราให้คนที่มีกล้ามใหญ่มากหั่นเนื้อมันจะออกมาแบบเรียบเนียน
มีวิธีแกะ
นะฮะแล้วก็เราเวลาเราเคี้ยวจะรู้สึกถึงความเนียนนุ่มของมัน
นี่ยังไง
เราเอาเกลือลงเลยเวลาเนี้ยปลาต้องเอาเกลือลงแล้วเอาเกลือเกลือเกลือคลุกเลยเกลือคลุกเลย อืมเต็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 มปลาเหรอเต็มเต็มแขน
ปัดแมงวันก็ยืนปัดแมงวันไปเรื่อยๆไม่ได้มองหันมามันปิดไปแล้วมันก็ไม่บอกผมแล้วผมยืนปัดอะไรของผมก็ไม่รู้อะ
พัดอะไร แล้วมันปิดแล้วมันก็ไม่บอกแล้วมันก็พัดอยู่ตั้งนาน
อาม่าคงภูมิใจอาม่าอาม่ายังไม่ตายไม่ได้ไม่ได้มองอาม่าอยู่บ้านยังไม่ตาย
ปลาทูเป็นไงบ้างรสชาติ
เอาไรนะปลาทูนี่เอาไรเลยนะ
เต็มที่มันก็ได้แค่เกลืออีกหน่อยไม่เป็นไรหรอกมึงต้มจืดมันก็ประมาณนี้แหละอยากจะยืมน้ำปลามามากเลย
เครื่องปรุงมีฝีมือไม่ดีก็ไม่อร่อยนะครับ ยังครับ อยากปรุงยังไงรสชาติยังไงแซ่บป่ะ
ตอนทำอาหารคือจะหมดเวลาอยู่แล้วครับคือแกงจืดอ่ะเขาเอาแกงแกงจืดมา
ผมก็มั่นใจว่าเออพี่นิกกี้สามารถปรุงอาหารได้
รองหัวหน้าหมูก็บอกว่าพี่นิกกี้ปรุงแกงจืดผมก็โลกเลยฮะปรุงแกงจืดทำไงว่าปรุงแกงจืด
หมูสีม่วงอาจจะเกิดปัญหาจากความกดดันในเรื่องของเวลาเช่นเดียวกันแหละครับ
มีน้ำยำที่ผมปรุงไว้ก็รสชาติก็จะกลมกลมกล่อมแหละผมก็เอาน้ำยำเนี่ยเทลงมาในแกงจืดหมดเลยเทลงไปปุ๊บผมมองไปที่โต๊ะน้ำยำอ่ะยังเหลือเต็มถ้วยเลย แล้วน้ำที่ผมเทไปมันไม่ใช่น้ำยำครับมันคือน้ำมัน
แวบแรกเลยคือแบบพี่นิกกี้ก็วิ่งไปไหนไม่รู้ผะอืดผะอมอ่ะ
ทำไมมีพริกอ่ะ
ปรุงมันนิด
พี่นิกกี้ใส่พริกทำไมอ่ะ
ปรุงปรุงให้
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำ
แม่แกงจืดไม่ได้กินอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่เอาออกมาแค่ผักแล้วใส่ใส่น้ำต้มไก่ไปเลย
เขาบอกว่าสามนาทีพี่ลนพี่เจออะไรพี่หยิบใส่ไปเลยมันคือมันคือถาดที่เป็นน้ำมัน
เสียใจเพราะเราก็ตั้งใจไงเราก็ตั้งใจในการแบบว่าทำต้มจืดอะไรเงี้ยความผิดผมก็มีแค่สองอย่างเนี่ยเกิดจากความแบบโลภ ความสะเพร่าอะไรเงี้ยตั้งใจเกินอ่ะ
ก็พยายามรีดน้ำออกให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะแบบไม่ให้น้ำมันมันติดมาอะไรเงี้ยเออแต่สุดท้ายแล้วพอผ่านตรงนั้นมาแล้วก็หายใจเข้าลึกๆแล้วก็รู้ว่าทุกอย่างมันไม่มีใครตั้งใจอยากจะทำให้ผิดพลาดเขาทำด้วยความหวังดีเราก็เอ้ยเขาก็อาจจะโลกหรือว่าอาจจะอะไรอยากจะให้ทีมชนะอะไรเงี้ยพี่นิกกี้ไม่เป็นไรนะครับทุกคนให้อภัยไม่มีใครโกรธครับ